คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาทําสร้างกระโปรงนะคะเป็นกระโปรงทรงตรงผ่าหลังเกยนะคะช่างซ่อมผ้าจะวัดจากริมกระดาษเข้ามาหนึ่งนิ้วนะคะจากริมกระดาษข้างบนลงมาหนึ่งนิ้วตีเส้นฉากออกไปนะคะ เสร็จแล้วลุอันนี้เส้นแรกนี่เป็นเส้นเอวนะคะลงมาจากเส้นเอวยี่สิบเซนยี่สิบเซ็นแล้วก็แบ่งครึ่งสิบเซนเส้นยี่สิบเซ็นเป็นเส้นสะโพกใหญ่นะคะเป็นเส้นสะโพกใหญ่ ฉากออกไปนะคะเสร็จแล้วเราหาความยาวความยาวนะคะจากเส้นเอวจากเส้นเอวล,ลงมาเป็นความยาวของลูกค้าลูกค้าต้องการขอบใหญ่หนึ่งนิ้วเราก็หักขอบออกหนึ่งนิ้วนะคะหักออกตรงนี้ก่อนเลยหนึ่งนิ้วแล้วเราก็ยาวลงมากระโปรงของลูกค้ายาวยี่สิบหกนิ้วนะคะเราก็ขีด มาตรงที่ยี่สิบหกนะคะในภาพมันอาจจะไม่เห็นนะคะให้เพื่อนๆดูดูแล้วทำตามนะคะดูแล้วทำตามแล้วก็ขีดเส้นออกไปนะคะเป็นเส้นฉาดออกไปเสร็จแล้วเราจะทำชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าเราทำเป็น หนึ่งชิ้นนะคะชิ้นหลังหนึ่งชิ้นแต่ตัวนี้เราเป็นกระดาษชิ้นเดียวนะคะตรงนี้จะเป็นสันทบนะคะสันทบหน้าสันทบหน้าส่วนข้างหลังนู้นเป็นซิปหลังนะคะเพราะว่าผ่าเกยหลังผ่าป้ายหลังก็ด้านนู้นก็เป็นซิปนะคะวิธีการพอเราได้เส้นทั้งหมดแล้วนะคะเส้นเอวเส้นสะโพกเล็กเส้นสะโพกใหญ่แล้วก็เส้นความยาวแล้วทีนี้ตรงเอวนะคะเราก็จะมาหานะคะเอวของลูกค้ายี่สิบหก ยี่สิบหกตัวนี้เราทําขอบโคง้งเราทําเราเผื่อไปครึ่งนิ้วนะคะเป็นยี่สิบหกนิ้วครึ่งอ่าอออไม่ใช่ทวเทค่ะเอลยี่ิบเก้าเอลยี่สิบเก้าเราก็เผื่อออกไปครึ่งนิ้วนะคะเป็นยีิบเก้าครึ่งสะโพกสี่สิบนะคะเราก็มาจดเลขสี่สิบตรงสะโพกใหญ่นะคะสะโพกเล็กไม่ได้วัด แล้วเรามาหานันมาเอาใสา่วัดนะคะแปลงจากนิ้วให้เป็นเซนแปลงจากนิ้วนะคะแปลงจากนิ้วให้เป็นเซนก็พิกดูนะคะเป็นเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเซนนะคะจดไว้นะคะเจ็ดสิบหกแล้วก็สี่สิบนิ้วเป็นร้อยสองนะคะเสร็จแล้วเราหารน,นะคะ เอาเครื่องคิดเลขมาหารวิธีหารของช่งงางซ่อมผ้าก็คือสะโพกหารสี่นะคะสะโพกหารสี่บวกสองสะโพกร้อยสองหารสี่นะคะหารสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็บวกสองหรือว่าจะบวกก่อนก็ได้นะคะเป็นร้อยสองบวกสองก็เป็น ร้อยสี่นะคะหนึ่งร้อยสี่หารสี่นะคะหนึ่งร้อยสี่หารสี่เท่ากับยี่สิบหกยี่สิบหกเราเอายี่สิบหกมาจุดไว้นะคะแล้ววงกลมไว้นะคะเอลเจ็ดสิบหกหารสี่นะคะเอลเราบวกแล้วก็ได้สิบเก้า เสร็จแล้วนะคะเราจะหาจากริมกระดาษด้านที่ด้านที่อยู่ชิดตัวเรานะคะชิดตัวเราเนี้ยเข้าไปนะคะเป็นยี่สิบหกยี่สิบหกเซนแล้วก็วัดมาตรงเส้นชายนะคะเท่ากันเท่ากับระยะจากหน้าเนี้ยเข้าไปเนี่ยยี่สิบหกเซนเท่ากันนะคะแล้วก็ตีเส้นอันนี้เป็นเส้นข้างนะคะ 19เราก็หาออกไปนะคะเป็น19อันนี้เราตีเส้นตรงขึ้นมานะคะตีเส้นตรงขึ้นมาแล้วเราก็มาดูนะว่าระหว่างตรงเส้นตรงเนี่ยมาถึงอเอลจริงเนี่ยเท่าไหร่นะคะมันเท่าไหร่แล้วเราก็เผื่อเก็ตออกไป อันนี้เป็นทําเป็นสองเก็ดนะคะเพราะว่าลูกค้าเอวเล็กมากสองเก็ดก็บวกไปสี่เส้นนะคะอาจจะบวกห้าเซนก็ได้เก็ดละสองจุดห้านะคะอันนี้มันไม่ได้มีข้อตายตัวโค้งเส้นสะโพกให้สวยงามนะคะ ตรงๆเราสอบนิดนึงนะคะสอบเส้นหนึง่งเราสอบเข้ามาตรงชายเ้นหนึ่งนะจริงๆเขาจะเอาชงตรงเดี๋ยวมันจะใหญ่ไปนะคะสอบเกนิดนึงเสร็จแล้วนะคะเราก็มาหาเอวนะคะรวมเกตนะคะรวมเกตแล้วสี่เซนแล้วก็เอวจริงเรานะคะเราก็วัดรวมกันทั้งหมดนะคะรวมกันทั้งหมดได้ยีส่สามเซนเราเอามาหารสามแบ่งเกตหารสามนะคะเอาเกตสองสองเกต สามหารสามได้เท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดเราก็วัดช่องละเจ็ดเลยค่ะเจ็ดเซนเจ็ดสามเจ็ดสามยี่สามเจ็ดจุดหกนะคะเจ็ดจุดหกยี่สามหารสามเจ็ดจุดหกนะคะขอโทษที เจ็ดเซนครึ่งกับอีกหนึ่งขีดเสร็จแล้วเราตั้งฉากนะคะตั้งฉากจากเส้นเอวลงมาลงมาประมาณติบสองเซนติดเซนิสองเซนนะคะเป็นเกตแรกเกตที่สองก็ตั้งฉากลงมาเหมือนกันเกตที่สองความสูงของเกตจะประมาณสิบเซนนะคะสิบเซน แล้วก็ตีออกมานะคะกึ่งกลางเก็ดตีออกไป1เซนตีออกมา1เซนนะคะเป็น2เซนขีดตัดไว้นะคะ พอเราหาเก็ตได้แล้วนะคะเราก็มาเช็คนะคะรอบเอวของเราสิบเก้าเราก็เช็คจากเส้นโค้งข้างมาตรงนี้นะคะหกจุดห้าขยับมาหกจดห้าก็เป็น 12, สิบสองติบสองขยับมาก็เป็นสิบเก้าพอดีนะคะอันนี้เก็ตช,ชิ้นหน้าได้แล้วนะคะอันนี้คือชิ้นหน้าพอชิ้นหลังนะคะพอชิ้นหลังเราหักมาจากริมกระดาษเข้ามาหนึ่งจุดห้า 1.5จุดเซนนะคะหักได้1เซนถึง1.5เซนแล้วแต่ลูกค้าเอวหักมากน้อยเสร็จแล้วรอบเอวนะคะหารอบเอวเข้ามาเลยจากเส้นที่เราหักเข้ามาแล้ว1เซนหรือ1.5เซนนะคะเป็นเอวจริง19เก้นะคะสิเซนส่วนตะโพกนะคะก็ว,วัดจากริมกระดาษนะคะเข้ามา ยี่สิบหกตรงชายนะคะตรงชายวัดเข้ามาเหมือนกันยี่สิบหกมีเส้นตรงเหมือนเดิมน,นะคะกระปรงนั้นไม่ได้ยากนะคะแต่ว่าหลักของเราอาจจะไม่ยากเท่าไหร่ก็ตีขึ้นมาเลยนะคะตรงนี้เราก็เล็งดูนะคะเนี่ยว่าเหลือเท่าไหร่ถ้าเราทําเป็นสองเก็ดนะคะ าเส้นข้างเส้นข้างกับตรงนี้เขาก็จะเหลือน้อยเราก็ทำตกเก็ดเดียวก็ได้นะคะเก็ตเดียวก็ได้สองเก็ตก็ได้นี้แล้วแต่เรานะอันนี้ก็ทําไปสองเกตให้เหมือนกันหน้าหลังไม้บรนทดัดโค้งนะคะเราจะใช้ส่วนไหนก็ได้ที่โค้งนะคะแต่งให้มันดูสวยงามถ้าเราใช้ส่วนบนเนี่ยมันก็จะโค้งมากสะโพกมันจะพองนะคะ ต้องดูโค้งอ่าโค้งมากก็คือคนที่อ้วนมากๆปกตีชายเข้านะคะตรงชายเนี่ยตีเข้าเหมือนชิ้นหน้าประมาณหนึ่งเซนเสร็จแล้วเราหาเก็ดเหมือนกันนะคะรวมจากเส้นข้างนะคะมาหาที่ตรงซิ รวมกันเป็นเท่าไหร่ก็เป็นยี่สบสามยี่บสามเมื่อกี้ข้างหน้าก็ยีิบสามก็หารได้เจ็ดจุดหกนะคะแล้วก็แบ่งเท่ากันตั้งฉากตีเหมือนกันนะคะแบ่งครึ่งออกมาข้างลราเส้นนะคะระหว่างระหว่างเส้นที่เราหาเกดนะคะตรงนี้ลงไปสิบสองเส้น งนี้สิบเตนนะคะเจ็ดที่สองสิบเตนเสร็จแล้วเราก็เช็คนะคะรอบเอลของเราสิบเก้านะคะเราเช็คจากเส้นข้างเส้นข้างนะคะก็เป็นหกจุดห้าหกจุดห้าขยับมานะคะขยับมาก็เป็นสิบสองจากสิบสองคือเส้นนี้ก็มาถึงตรงนี้ก็ได้สิบเก้านะคะเนี่ยก็เป็นสิบเก้า เก้าเซนทีนี้เวลาเราจะผ่านะคะเราจะผ่าเราจะดูจากสะโพกนะคะจากสะโพกลงไปนะคะถ้าเราผ่าผ่าสูงจะชายขึ้นมาเยอะสะโพกเนี่ยมันเหลือน้อยมันก็จะโปะนะคะตัวนี้เราก็ขีดผ่าไว้ที่สักสักแปดนิ้วนะคะผ่าป้ายสูงขึ้นเยอะไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีชิ้นป้าย ตันนี้เราก็ขีดไว้เฉยๆนะคะเราไปตัดไปเผื่อผ้าตอนตัดเอาเนาะเนี่ยตัวน,นี้ผ่าพอเสร็จแล้วนะคะเราก็พับเก็บนะคะพับเก็บพับกระดาษเนี่ยเพื่อเช็ครอบเอวทำแต่งรอบเอวให้โค้งนะคะพับกระดาษ ไม้บรรทัดนะคะกดไว้ตรงนี้กดตรงเส้นกลางนะคะแล้วเหนี่ยวเหนี่ยวกดาษเกี้ยวมานะคะมันจะทําให้เก็ดเนี่ยได้สันสันสวยเลยเร็จตะกเทปนิดหน่อยนะคะสเสร็จแล้วเราก็เอาไมาบ้บรรทัดนะคะมาแต่งแต่งขอบให้คค้ง จากเส้นจากตะเข็บข้างนะคะโค้งมาเขาจะลงมาจากเส้นแรกเนี่ยประมาณจุดห้าจุดห้าถึงหนึ่งเซนนะคะจากเส้นกลางหน้าด้านหลังก็ทําเหมือนกันนะคะที่หลังก็ทําเหมือนกันปิดเกล็ดออกไปออกไปทางโน้นนะคะออกไปทาง กลางหลังตัวนี้เป็นกระโปรงพื้นฐานนะคะที่เราจะเอาไปสร้างอะไรก็ได้นะเนี่ยแล้วเราก็กดไม้บรรทัดไว้นะคะแล้วเราก็ผักเก็ดออกไปนะคะเพื่อเอี้ยวเพื่อเอี้ยวเนะี่ย ทำให้มันได้ครั้งเดียวนะคะให้เป้นเก็ดเนี่ยคงๆอยา่าไปทําให้กระดาษบูบี้บูบี้ไม่ได้นะเก็ดมันจะไม่สวยนะคะ เราก็แต่งนะคะแต่งเหมือนกันพอเราแต่งเสร็จแล้วเรามาเช็ครอบเอวทีหนึ่งนะคะตั้งสายวัดตรงเส้นโค้งเรานะคะได้ได้เท่าเดิมที่เราสร้างหรือเปล่านะคะสิบเก้าเส้นเสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะตัดตามเส้นนี้เส้นที่เราโค้งใหม่นะคะแล้วก็จะเข็บข้างนะคะเนี่ย ก็เป็นเส้นที่เข้ามานะคะแล้วก็เส้นชายตัวนี้ของเรานะคะเราจะไม่เผื่อเราจะไม่เผื่อผ้าในในกระดาษนะเราจะไปเผื่อที่ที่ผ้า โครงทรงมาตรฐานทรงตรงก็มีเท่านี้นะคะเอาไปทําเป็นกระโปรงอื่นๆได้เลยกระดัดอันนี้ก็เป็นเอวนะคะอ่าเสร็จแล้วก็มีเท่านี้นะคะวิธีการสร้างกระโปรงมาตรฐานนะคะน,นี้ชิ้นหน้าน,นี้ชิ้นหลังเอาถ้าเพื่อนๆมือใหม่ลองทํานะคะก็ให้ให้ดูเอากระดาษมาวางแล้วก็ ลองฟังแล้วก็ลองพูดดูเอ่อทำตามที่เราพูดนะคะแล้วก็จะได้กระโปงนะคะหารสี่นะคะถ้าเป็นกระโปรงก็บวกสองเซนถ้าเราวัดหลวมไว้แล้วก็ไม่ต้องบวกนะคะกระโปรงของลูกค้าเพราะว่าถ้ายิ่งบวกมันจะยิ่งหลวมนะตรงกรับพวกก็มีเท่านี้หละจ้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้าไปแล้วจ้า